นะเป็นสีสากลเลยล่ะ นะของฝั่งคอมมิวนิสต์เขาแสดงตัวชัดเจนฝั่งซ้ายเขาซ้ายสุด ฝั่งขวา ก็ขวาสุด นะบางคนบอกจะไปตั้งพรรคขนาดกลางขึ้นมาไม่เหลืองไม่แดงตั้งขนาดกลางขึ้นมา ซึ่งการเมืองณปัจจุบันมันคงยาก เพราะความเด่นชัดทางการต่อสู้ทางการเมืองมันชัดเจนมากขึ้นเพราะมีการพัฒนาทางการเมือง สาเหตุที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นเพราะอะไรเพราะนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูป จึงเกิดความวุ่นวาย ถ้าฝั่งแดงชนะ หรือฝั่งขวาฝั่งเหลืองชนะ ฝั่งพลเอกประยุทธ์ชนะ สิ่งที่ตามมาจะเกิดการชุมนุมประท้วงและต่อต้านอยู่ดีเพราะ ไม่ได้ทำการปฏิรูปประเทศให้เหมาะกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาใครเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งวุ่นวายแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องราวที่หุ้นส่วนโหวตกันมาเป็นอันดับหนึ่ง ประเด็นก็คือใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับจะเปลี่ยน หรือว่าเป็นคนเดิมในเชิงปรากฏการณ์ไปดูกันก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน ในเชิงปรากฏการณ์ก็มีการชงนะหัวหน้าพรรคแต่ละพรรคในช่วงระยะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็น อนุทิน ไม่ว่าจะเป็นจุลินทร์ไม่ว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊ง นะแล้วก็เสนอคนโน่นนี่นั่นเข้ามาเพื่อจะเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับการแข่งขันตอนนี้มันจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันก็พยายามมีการปล่อยข่าว นะครับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ตั้งพรรคการเมืองใหม่แล้วจะต้องแตกจากสามปอ คือเป็นการสร้างข่าวลวงข่าวปลอมการปล่อยข่าว จากฝ่ายต่อต้านฝ่ายค้านเนี่ยที่ต้องการแย่งชิงอำนาจมาจากพลเอกประยุทธ์ก็พยายามทำให้สามกลุ่มเนี่ยแตกกันเอง นะครับสามปอเนี่ยแตกกันเองสื่อตอนแรกๆก็ไปตามทางที่เขาล่อไว้ตอนหลังๆก็เริ่มรู้อ๋อพยายามเสี้ยมพยายามยุ นะครับตอนนั้น ปล่อยข่าวว่าคุณจุรินทร์จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะจนปรากฏว่า นะที่ปรึกษาโพลของรามคำแหง นะ สุโขทัยธรรมาธิราชขอไป ประกาศลาออก เพราะมันมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ล่าสุดก็มีการทำโพลขึ้นมาว่าพลเอกประยุทธ์โพลครูมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> โพลครูพลเอกประยุทธ์จะต้องแยก มาตั้งพรรคการเมืองใหม่ไปถามพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็ตาเขียวก็ใส่นักข่าวเลยพลเอกประวิตรบอกไม่ไปลงไปประยุทธ์อยู่นี่จะไปไหน สื่อ โดยเฉพาะฝั่งเสื้อแดงก็มีการวิเคราะห์บอกว่าเนี่ยพลเอกประยุทธ์กำลังแยกไปแล้วจะแยกไปไปอยู่อย่างนั้นอย่างนี้พยายามจะปล่อยข่าวให้เกิดความแตกแยก ในพลังประชารัฐจนคนพลังประชารัฐมาถามผมเยอะตกลงมันยังไงแน่เนี่ย พลเอกประยุทธ์จะอยู่ในพลังประชารัฐต่อไปหรือเปล่าตกลงจะเป็นยังไงซึ่งมันส่งผลต่อคราวหน้า ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปแบบนี้จะเป็นยังไงต่อ นะครับแล้วก็จริงหรือเปล่าที่เกิดการแตกแยกกันสามปอนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นเอ้ยแล้วใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปอุ๊งอิ๊งก็มาจุรินทร์ก็จะเป็นอนุทินก็จะเอาประยุทธ์ก็จะเอา ตกลงเอายังไงกันแน่ มาในเชิงงานวิเคราะห์กันหลังจากที่มี การประกาศใช้แก้ไขรัฐธรรมนูญออกมาสิ่งที่ตามมานะฮะคุณสมชัยอดีตกกตซึ่งไปสังกัดพรรคการเมือง นะก็บอกว่าพรรคจิ๋วสูญพันธุ์หมดแน่นอนนะครับเทพไทยเสนพงศ์ก็บอกว่าเนี่ยระบอบทักษิณจะกลับมานะครับในขณะที่หมอวรงค์เดชกิจวิกรมบอกว่าเจ็ดสิ่งเลวร้ายที่ต้องเผชิญหลังเปลี่ยนใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ นะครับหมอวรงค์ชำแหละเจ็ดสิ่งที่ต้องเผชิญนะครับหลังระบอบการเลือกตั้งเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบทำให้การเมืองกลับสู่วังวนเดิม เจอทุนโกงชาติน่ากลัวกว่าพรรคล้มล้างจ่อร้องศาลรัฐธรรมนูญสู้ใช้บัตรใบเดียว นะครับซึ่งปรากฏว่า หมอวรงค์บอกว่าวันนี้นะพระราชกฤษฎีกาประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขนั่นคือการเลือกตั้งจากบัตรหนึ่งใบไปเป็นบัตรสองใบ นะครับถ้าทุกอย่างเป็นไปตามนี้สิ่งที่จะตามมาคือหนึ่งจะเหลือพรรคการเมืองที่มีศักยภาพไม่มากในการซื้อเสียง จะหนักมากสสจะมีค่าตัว และใช้เงินจำนวนมากล่อให้สสไปให้มาอยู่ด้วย สองโอกาส ได้สสหน้าเก่าระบบตระกูลสสประจำจังหวัดจะกลวนกลับมาไม่ว่าจะเป็นยุบสภาหรือครบวาระสสหน้าเก่าจะเข้ามาไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะโครงข่ายหัวคะแนนที่เลือกตัวสส จะทำงานได้ผล สาม ระบบมุ่งมุ้งการเมืองแต่ละมุ้งจะดูแลสสในสังกัดมีอำนาจต่อรองสูง ต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรี จะกลับมา ให้ได้เห็น นะครับหลังจากห่างซาไปนาน นะครับจะได้เห็นมุ้งต่างๆย้ายพรรคถ้าไม่พอใจ สี่ ระบบทุจริตจะหนักขึ้นเพราะต้องให้รัฐมนตรี หัวหน้ามุ้งนั้นหาเงินเพื่อไปดูแลสสในสังกัดชนิดแบ่งกันกินแบ่งกันโกงอำนาจต่อรอง ของนายกรัฐมนตรีจะลดลงถ้านายกให้แบ่งกันโกงนายกจะมีอำนาจมากขึ้น ห้า นะประโยคจังหวัดไหนไม่เลือก ดูแลทีหลังอาจจะกลับมาได้ยินอีกหรืออาจจะเป็นการต่อรองนะฮะของประชาชนจะลดลงไปมากเพราะระบบคะแนนเสียงเปลี่ยนจากทุกคะแนนมีความหมายเปลี่ยนสู่คะแนนของผู้ชนะ นะครับคะแนนแพ้ตกทิ้งน้ำ นะครับหก ทุนสามานทุนผูกขาดทุนสัมปทานพร้อมที่จะลงทุนทางการเมืองเต็มที่ เพราะได้สสปาร์ตี้ลิสต์แน่นอนทุจริตเชิงนโยบายจะเบ่งบานขึ้น เจ็ด การเมืองไทยจะวนกลับไปสู่อดีตหลายคนบอกว่าเบื่อพรรคล้มล้าง ผมกลับมองว่านักการเมืองพวกนี้เจอประชาชนสู้ก็แทบจะหมดสภาพแล้วแต่ทุนโกงชาติน่ากลัวมาก เพราะไม่มีโอกาสโกงจนเหลิงและหวังจะล้มล้างตามมา ถึงขนาดกล้าประกาศทำผิดกฎหมาย พาพ่อกลับบ้าน ผมเอาประสบการณ์มาเล่า เพื่อให้เห็นว่าทำไมจึงไม่สู้เรื่องบัตรใบเดียวนะทำไมจึงสู้เรื่องบัตรใบเดียวเพราะระบบการเลือกตั้งบัตรใบเดียวเหมาะกับสภาพการเมืองไทย สามารถปราบโกงได้ แต่บัตรสองใบต้องเพิ่งทุนง้อสสหนักมาก แต่อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับผมเคยร้องเรื่องนี้ผ่านผู้ตรวจการแผ่นดิน ผมได้รับสิทธิ์ในการ ร้องเรื่อง ตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วยตนเองตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วครับจะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญด้วยตนเองในเร็วๆนี้นะนี่คือบทวิเคราะห์ของแต่ละท่านที่เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับเรามีการเลือกตั้งมาในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับนั่นหมายความว่าในระหว่างนี้จะมีการเลือกตั้งขณะที่ผมทำคลิปนี้ยังไม่มีการเลือกตั้ง อีกไกลปีกว่านู่น <laughs> ครบวันละ นะครับนายกจะเป็นคนใหม่หรือนายกจะเป็นคนเดิมมูมันต้องไม่ว่านู่นก็หก สามเดือนหกเดือนใกล้ๆนะ เดี๋ยวชัดเจนแต่เท่าที่เห็นหน้าไพ่ตอนนี้ คนที่จะเป็นนายกคนต่อไปมีแค่สองคน พลเอกประยุทธ์ กับอุ๊งอิ๊ง ถามคุณอนุทิน จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไหม ดูจากสถานการณ์ของพรรคการเมืองเป็นไม่ได้ อ่ะพูดตรงๆคุณจุรินทร์ตอนนี้ มีการทำโพลอวยโอ้โหจะปัดดีอกดีใจว่าคุณจุรินทร์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะได้เป็นได้ไหม No เป็นไปไม่ได้ นี่พูดตามหลักข้อเท็จจริง เพราะที่เหลือพยายามจะยุคนในพรรคก็พยายามเด้งรักว่าโอ้สนับสนุนจุรินทร์สนับสนุนอนุทิน เป็นหลักการแบ่งแยกศัตรูให้ พรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเอง นะครับถามว่าใครล่ะแล้วใครล่ะจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปอ่ะ นะฮะตอนนี้ก็มีสองคน ยิ่งรัฐธรรมนูญออกมาบัตรเลือกตั้งสองใบ จะทำให้พรรคการเมืองใหญ่ ที่มีศักยภาพ ถึงแม้ว่าเพื่อไทยจะโดนยุบ ก้าวไกลจะโดนยุบ ก็จะมีการรวมกันตั้งพรรคการเมืองใหญ่ซึ่งเป็นฝ่ายค้าน สู้กับฝั่งของรัฐบาล นะครับ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิด แต่มันยังไม่มีการเลือกตั้งนะผมเรียนหุ้นส่วนนะยังไม่มีการเลือกตั้งระยะเวลาอันใกล้เดือนสองเดือนยังไม่มี นะครับโอกาสที่คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีมีแค่สองคน ท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน ก็เขียนโพสต์บน Facebook บอกว่า นะอยากจะมีประธานาธิบดีหญิงเหรอคนแรกของประเทศไทยเหรอก็เป็นเป็นแต่ละมุมมองของแต่ละท่าน ในเชิงงานวิเคราะห์ แต่ในเชิงงานสังเคราะห์แล้ว นะครับณสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะ แคนดิเดตที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีมีเพียงสองท่านเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดให้พรรคการเมืองใหญ่เท่านั้น นะก็คือมันมันพรรคเล็กพรรคขนาดกลางมันจะเจ๊งหมดมันจะเหลือพรรค ขนาดกลางแต่กลางกึ่งกึ่งโอกาสที่พรรคที่จะ สูญพันธุ์เสียหายมากที่สุดเนี่ยคงจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทย พรรคการเมืองจะถูกรวม เป็นเพียงสองพรรคการเมืองใหญ่ๆจะมีพรรคขนาดกลางแต่มันกลางแบบเล็กๆพรรคขนาดกลางจะกลายเป็นพรรคขนาดเล็ก นะครับจากรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นตอนนี้คุณอภิสิทธิ์เคยร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไว้ นะครับเพื่อหวังจะแก้เพื่อเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบซึ่งฝั่งตัวเองได้ประโยชน์ตอนนี้ รัฐบาลก็หยิบ พลังประชารัฐกับพี่ไพบูลย์หยิบมาก็หวังว่าตัวเองจะได้ประโยชน์และหวังว่าประชาธิปัตย์จะได้ประโยชน์ด้วยแต่ดูแล้วเกมจะยาก นะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถึงแม้ว่าจะออกมารูปแบบไหนก็แล้วแต่ นะคนเป็นนายกรัฐมนตรีก็คงมีสองคน นะฮะอุ๊งอิ๊ง หรือว่าพลเอกประยุทธ์ นะครับก็มีสองคนเท่านั้นใครจะเลือกฝั่งไหนก็พิจารณาเอาเองแล้วกันนะฮะ ฝั่งนี้เขาแดงฝั่งซ้ายเขาแดงชัดเจน สีแดง นะเป็นสีสากลเลยล่ะ นะของฝั่งคอมมิวนิสต์เขาแสดงตัวชัดเจนฝั่งซ้ายเขาซ้ายสุด ฝั่งขวา ก็ขวาสุด นะบางคนบอกจะไปตั้งพรรคขนาดกลางขึ้นมาไม่เหลืองไม่แดงตั้งขนาดกลางขึ้นมา ซึ่งการเมืองณปัจจุบันมันคงยาก เพราะความเด่นชัดทางการต่อสู้ทางการเมืองมันชัดเจนมากขึ้นเพราะมีการพัฒนาทางการเมือง สาเหตุที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นเพราะอะไรเพราะนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูป จึงเกิดความวุ่นวาย ถ้าฝั่งแดงชนะ หรือฝั่งขวาฝั่งเหลืองชนะ ฝั่งพลเอกประยุทธ์ชนะ สิ่งที่ตามมาจะเกิดการชุมนุมประท้วงและต่อต้านอยู่ดีเพราะ ไม่ได้ทำการปฏิรูปประเทศให้เหมาะกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาใครเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งวุ่นวายแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยพวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน
ก่อนนั้นเคยแตกฉานซ่านเซน
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่
ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงและรงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน